เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับอำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี ผ่านผลงานการพัฒนาที่เกิดขึ้นจริง ภายใต้วิสัยทัศน์ สุขนี้ที่ไม้แก่น หรือ Happy at ไม้แก่น อำเภอไม้แก่นของเราตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเลทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจังหวัด ห่างจากตัวจังหวัดปัตตานีประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตร มี สี่ ตำบล สิบเจ็ด หมู่บ้าน ประชากรประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าคน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สาม แห่ง ในความหลากหลายทั้งทางวัฒนธรรม ทรัพยากรธรรมชาติ และที่สำคัญคือคน ที่พร้อมร่วมมือร่วมใจพัฒนาให้เจริญก้าวหน้า Happy at ไม้แก่น ประกอบไปด้วย ห้า องค์ประกอบสำคัญดังนี้ H Harmony and Health ความสามัคคีและสุขภาพที่ดี สุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากการออกกำลังกาย และการมีกิจกรรมร่วมกัน อำเภอไม้แก่นได้มีการส่งเสริมสุขภาพด้านกีฬา สร้างความสามัคคีของแต่ละหมู่บ้าน พร้อมทางมอบอุปกรณ์กีฬาให้แก่โรงเรียนตาดีกาในพื้นที่ เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้มีโอกาสเล่นกีฬา มีสุขภาพกายและจิตใจที่แข็งแรง แต่ในความสุขจะสมบูรณ์ได้ เราต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เราจึงได้ให้ความสำคัญกับกลุ่มเปราะบาง ผ่านการเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุ ผู้พิการ และการสร้างบ้านให้ผู้ด้อยโอกาส เพื่อให้ทุกคนในอำเภอไม้แก่นมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง และได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง A Active Citizen ประชาชนที่ตื่นรู้ พร้อมร่วมพัฒนา เราเชื่อว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนต้องเกิดจากการมีส่วนร่วมของประชาชน เราจึงได้ตั้งธนาคารขยะชุมชน ให้ชาวบ้านนำขยะรีไซเคิลมาแลกเปลี่ยนเป็นรายได้ ลดปัญหาขยะในชุมชน พร้อมกันนี้ยังได้จัดตลาดเกษตร เป็นพื้นที่ให้เกษตรกรนำผลผลิตมาจำหน่าย สร้างรายได้ให้กับครอบครัว เสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้แข็งแรง นอกจากนี้เรายังส่งเสริมบทบาทภาคประชาชนในการร่วมพัฒนาชุมชน ให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการคิดลงมือทำและการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในท้องถิ่นของเราเอง เมื่อประชาชนตื่นรู้และมีส่วนร่วม ชุมชนก็จะเข้มแข็งและยั่งยืน P ตัวแรก Participation การมีส่วนร่วม การมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ไขปัญหาและพัฒนา เริ่มตั้งแต่การป้องกันยาเสพติด ผ่านโครงการ To be Number One สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชนห่างไกลยาเสพติด ซึ่งชมรมในพื้นที่ที่ผ่านการประกวดคือ ชมรม To be Number One ชุมชนบ้านสามโรง สถานะเงินปีที่หนึ่งระดับประเทศ ชุมชน To be Number One โรงเรียนไม้แก่นเกียรติวิทย์ สถานะดีเด่นระดับประเทศ และชุมชน To be Number One อำเภอไม้แก่น สถานะดีเด่นระดับภาคใต้ ซึ่งดำเนินการควบคู่กับการจัดชุดเฝ้าระวังชุมชนปลอดภัย โดยชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ดูแลความปลอดภัยในพื้นที่รับผิดชอบของตนเอง และที่สำคัญเราได้เปิดพื้นที่ให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนชุมชนอย่างแท้จริง ผ่านการจัดประชุมกรรมการสภาสันติสุข เปิดเวทีประชาคมให้ประชาชนเสนอปัญหาและแนวทางแก้ไขด้วยตนเอง เพราะเราเชื่อว่าคนในพื้นที่รู้ปัญหาและทางออกของตนเองดีที่สุด และเพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย หมู่บ้านสีขาวปลอดภัยจากยาเสพติด เราจึงร่วมมือกับทุกภาคส่วน สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้คนในชุมชนของ สี่ หมู่บ้านในแต่ละตำบล ซึ่งได้มีการลงนามในประกาศกติกาหมู่บ้านหรือฮูกมปากัส โดยมีผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำศาสนา เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง และหน่วยกำลังในพื้นที่ลงนามในประกาศร่วมกัน P ตัวที่สอง Prosperity ความเจริญรุ่งเรือง การพัฒนาที่แท้จริง ต้องทำให้ชีวิตผู้คนดีขึ้น และสะดวกสบายมากขึ้น เราจึงได้ยกระดับการบริการประชาชนของที่ทำการปกครองอำเภอไม้แก่น จนได้รับการรับรองเป็นศูนย์ราชการสะดวก จี อี ซี จี ระดับมาตรฐาน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้บริการครบวงจร ประชาชนเข้าถึงบริการภาครัฐได้ง่ายดาย รวดเร็ว และสะดวกสบาย ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไกล นอกจากนี้เรายังส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน โดยพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวไม้แก่น จัดทำเส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยองค์การบริหารส่วนตำบลดอนทราย ได้จัดกิจกรรมเดินชิลอีโก้บีชบาซ่า ปูลากรืองอ ผสมผสานระหว่างทะเลธรรมชาติ และวัฒนธรรมท้องถิ่น สร้างรายได้และเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ กลับมาทำงานในบ้านเกิด ความเจริญไม่ได้วัดกันแค่ตัวเลข แต่วัดที่คุณภาพชีวิตและโอกาสของผู้คน และ Y Youth and Young Generation เยาวชนและคนรุ่นใหม่ เยาวชนคืออนาคตของชาติ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่นต่อไป เราจึงลงทุนกับพวกเขา ผ่านการมอบทุนการศึกษาแก่เด็กที่ด้อยโอกาส แต่มีผลการเรียนดี เพื่อให้พวกเขามีโอกาสเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ แต่การเรียนไม่ได้มีแค่ในห้องเรียน เราสนับสนุนกิจกรรมอบรมหลักธรรมทางศาสนาและจริยธรรม เพื่อหล่อหลอมจิตใจให้กับเยาวชนเป็นคนดี มีคุณธรรม รู้จักความพอเพียง และเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคม เพราะเราเชื่อว่าเยาวชนที่มีการศึกษาและคุณธรรม จะเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งในวันข้างหน้า เราพร้อมที่จะเดินหน้าพัฒนาร่วมกับทุกภาคส่วน เพื่อให้อำเภอไม้แก่นเป็นพื้นที่ที่น่าอยู่ ประชาชนมีความสุข